วิดีโอสอนนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นกับ เค พี ไอ ใน BSC Designer Online ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอน เค พี ไอ พร้อมข้อมูลตัวอย่างแล้ว เพิ่มตัวชี้วัดใหม่ง่ายมาก เลือกไอเทมหลักสำหรับตัวชี้วัดใหม่ และคลิก กดปุ่มเพิ่ม เราสามารถย้ายไอเทมนี้ในสกาดได้ มันสามารถเป็นเป้าหมาย ถ้าย้ายขึ้นไป หรือเป็นมุมมอง มาลบการเปลี่ยนแปลง และดำเนินการตั้งค่านี้ในบทบาทของตัวชี้วัดกันเถอะในแท็บ แท็บ เราสามารถกรอกชื่อ เปลี่ยนไอคอนโดยการคลิกที่พื้นที่ใกล้กับช่องชื่อ และอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการวัด เลือกได้หน่วยการวัดเชิงคุณภาพ หรือเชิงปริมาณสำหรับตัวชี้วัดนี้ ในวิดีโออีกหนึ่งเราจะพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ คุณสมบัติต่อไปคือผู้รับผิดชอบ เลือกผู้ใช้จากบัญชี ผู้รับผิดชอบสามารถรับการแจ้งเตือนมาสำรวจแท็บข้อมูล ลงข้อมูลด้วยตนเอง คุณต้องเลือกวันที่ในปฏิทินทางด้านขวา และจากนั้นกรอกค่าปัจจุบัน ฐาน และเป้าหมาย ในวิดีโอสอนอื่นๆ เราได้พูดถึงวิธีการโหลดข้อมูลเข้าสู่สกาดนอกจากการป้อนข้อมูล นำเข้าข้อมูลจากสเปรดชีตเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลภายนอกหรือใช้ RESTful เอ พี ไอ ได้ ทำไมซอฟต์แวร์ถึงต้องการข้อมูลเหล่านี้ มันใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับมาตรฐานตัวชี้วัด มันใช้มาตราส่วนจากฐานไปยังเป้าหมาย เพื่อคำนวณค่าผลการดำเนินงาน ด้วยวิธีนี้ตัวชี้วัดในสกอร์อากาศจะเปรียบเทียบกันได้ ในกรณีส่วนใหญ่แค่มีเส้นฐานก็พอ ในบางกรณีปิดโหมดการป้อนข้อมูลง่าย ในช่องนี้ และใช้มาตราส่วนเพิ่มเติมจากขั้นต่ำถึงสูงสุด เรามีวิดีโอสอนเกี่ยวกับหัวข้อนั้น คุณสามารถดูได้ในภายหลัง ในแท็บผลการดำเนินงานคุณสามารถเลือกฟังก์ชันการปรับแต่งตัวชี้วัดได้ อาจมีตัวชี้วัดที่ค่าที่สูงกว่าหมายถึงผลที่สูงกว่า เช่นตัวชี้วัดความพึงพอใจ ฟังก์ชัน การปรับแต่งคือการเพิ่มสูงสุด ตัวชี้วัดอื่นๆ เช่น เวลาตอบสนอง เมื่อค่าลดลง ผลการดำเนินงานจะดีขึ้นฟังก์ชัน การเพิ่มประสิทธิภาพคือการลดค่า นอกจากนี้ ฟังก์ชัน การเพิ่มประสิทธิภาพจะกำหนดสเกลไฟจราจรที่แสดงสำหรับตัวชี้วัด ตอนนี้มีไฟจราจรสีเขียว เพราะผลการดำเนินงานสูง คุณมีสองตัวเลือกในการปรับแต่งไฟจราจร เลือกฟังก์ชัน การเพิ่มประสิทธิภาพตามความต้องการของคุณ อีกทางเลือกคือใช้เมนู เลือกการตั้งค่าไฟจราจรในเมนูเครื่องมือ ให้ความคิดเห็นที่นั่น ด้วยคุณสมบัติของน้ำหนัก คุณสามารถบอกซอฟต์แวร์เกี่ยวกับความสำคัญของตัวชี้วัดนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดอื่นๆ น้ำหนักจะมีผลต่อวิธีการคำนวณผลการดำเนินงานรวมของเป้าหมาย ในวิดีโอสอนหนึ่ง เราได้พูดถึงการคำนวณสกอร์การ์ดและวิธีที่ซอฟต์แวร์ใช้คุณสมบัติน้ำหนัก ในแท็บ บริบท เปลี่ยนประเภทตัวชี้วัดได้ มันอาจเป็นตัวชี้วัดเชิงนำ หรือตัวชี้วัดเชิงผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความสำเร็จ หรือผลลัพธ์ที่คาดหวัง ประเภทของตัวชี้วัดจะกำหนดวิธีที่ตัวชี้วัดนี้ มีผลต่อผลการดำเนินงาน หัวข้อนี้น่าสนใจมาก เรามีวิดีโอสอนเฉพาะสำหรับมัน การควบคุม ในแท็บบริบทช่วยปรับลักษณะตัวชี้วัดบนแผนที่ การตั้งค่าสัญลักษณ์กำหนดไอคอนที่ปรากฏถัดจากตัวชี้วัดบนแผนที่ เช่นไอคอนเหล่านี้ และตัวเลือกทีมยุทธศาสตร์จะกำหนดทีมที่รายการนี้เกี่ยวข้อง เราทำการตั้งค่าพื้นฐานของตัวชี้วัด ถ้าต้องการเพิ่มรายละเอียดการดำเนินการให้ตัวชี้วัด คุณสามารถคลิกปุ่มเริ่มต้น และเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมได้ คลิกแก้ไขค่าเพื่อดูว่าโปรแกรมช่วยจัดระเบียบข้อมูลได้ ที่นี่เรามีคุณสมบัติเพิ่มเติม สาม อย่าง อัปเดต ที่กำหนดกฎสำหรับตัวชี้วัดเมื่อมีข้อมูลใหม่ การสืบทอดค่าที่กำหนดว่าค่าที่ควรแสดงในช่วงที่ไม่มีข้อมูลที่ปอนเฉพาะ และการจัดกลุ่มข้อมูลแสดงว่าค่าที่รวมสำหรับตัวชี้วัดควรคำนวณอย่างไร ในวิดีโอสอน คุณจะพบคำอธิบายละเอียดเกี่ยวกับการใช้การตั้งค่าสุดท้าย เป็นเรื่องดีที่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เราทำกับตัวชี้วัด ได้สะท้อนในตาราง เค พี ไอ คอลัมน์ในตารางสามารถปรับแต่งได้ ตามต้องการเราสามารถแสดงช่วงเวลาอัปเดต หรือโครงการที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และเพื่อปรับแต่งคอลัมน์ คลิกปุ่มนี้ที่นี่ ภาพรวมของแท็บ เค พี ไอ ติดต่อทีมสนับสนุนหากมีคำถาม